สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม REM นะคะ จะเป็นโปรแกรมหาค่าความสูงนะคะ โดยเราจะใช้จากพื้นที่จากหน้าร้านนะคะ เป็นความสูงจากพื้นไปยังเพดานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรากดเข้าไปที่เมนูค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้าก่อนนะคะ โดยการกดไปที่โปรแกรม Coordinate ค่ะ กดไปที่ STN นะคะ Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนลงมานะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นให้เราใส่ค่าความสูงของตัวเป้านะคะ กด Edit เพื่อทำการแก้ไขนะคะ ค่าความสูงของตัวเป้าของเราจะอยู่ที่ 1.5 ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ กด ESC ออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเลื่อนมาที่โปรแกรม REM ตรงนี้นะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้านะคะ เสร็จแล้วกด OBS ค่ะ Stop ค่ะ เสร็จแล้วกดไปที่ REM ค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราดูค่า HT ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้าที่เราใส่นะคะ จากนั้นนะคะให้เราปลดล็อกเลนนะคะ เลนกระดกค่ะ ปรับเลนกระดกขึ้นนะคะ ไปยังเพดานนะคะ สังเกตที่ตรง HT ตรงนี้นะคะ ก็ค่าก็จะเคลื่อนนะคะ กด Stop ค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราดูค่า HT ตรงนี้นะคะจะเป็นค่าความสูงจากตัวเป้านะคะที่เราใส่ไว้นะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนถึงเพดานนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นค่าความสูงจากพื้นไปยังเพดานค่ะสำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม REM นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ